ปลานี่ก็เป็นปลาหยาค่าครับนี่แหละมองหนูอยู่ดี มาอ้อยเขาหนูนะครับเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมตอนนี้สิพาลงไป ยิงหนูครับผม
แม่นใส่บ่วงเลย
หนูติดบ่วงเอ้าพี่น้องนี่นะครับผม เอาแล้วพี่น้องครับผม ใส่ถ่ายหนู
ปรุงเดี๋ยวจะเอาผักใส่นะครับ
นี่ครับผม เขาข้ามยังไง จังไรก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับอีสานออกหากินครับผมมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผมมาอ้อยเข่าหนูนะครับแล้วก็ เมื่อตอนกลางวันนะครับที่เห็นในคลิปนั่นก็ เฮาก็ใส่บ่วงไปแล้วนะครับ คือเก่าครับผม มาครับเสี้ยนกัดคือเก่าครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
แล้วก็เซฟเด้ครับผม บรรยากาศยามแลงเลิกงานเหมือนเดิมครับผม หลังจากเข้าไปหาปลาก้อยแล้วเนาะคลิปนี้ EP นี้นะครับก็สิพาท่านผู้ชมนะครับมาหาอ้อยเข่าหนูเนาะ ปุ่นนะเพราะว่า เกี่ยวเข่าไปก็โดนแล้วเนาะ ในเวลานะครับก็สิมีอ้อยเข่าแล้วก็สั้นตอกเหมือนเดิมครับ หากินแบบบ้านๆนะครับไปกันไปเรื่อยๆเนาะ ยามนี่ก็จะออกหาหนู ดูแน่เนาะครับเนาะพี่น้อง
แกหนวด
นี่นะครับกำลังทำซุ่มนะครับก็จะว่างเข่า อ้อยเข่า นี่ครับ ก็จะมีลำนะครับลำอ่อนกับข้าวเปลือกนะครับ ที่อ้อยเฮ้า ที่เหยื่อเป็นเหยื่อนะครับล่อหนูมือนี้นะครับ จังไรนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ติดตามนะครับ ช่องของอีสานของหากินของเฮาเหมือนเดิมครับ ท่านที่ ติดตามแล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆอีสานออกหากินของเฮา กับวิถีชีวิตบ้านๆ บรรยากาศยามแลงครับ ได้เวลาออกหากินเนาะเห็นบ่เชฟเด้
นั่นแหละ
นี่แหละครับวัยรุ่นอีสานบ้านเฮา
ไอ้ข้อให้ผู้สาวติดมา
นี่ครับเฮาก็เฮ็ดคล้องไว้ย่างนะครับบ่ให้เหยียบเสียงดังก๊อกแก๊กเพื่อเฮาจะ ได้มา แย่งเบิ่งหนูตรงหัน คือเถอะวะ นี่ครับเฮาก็จะย้ายกองไปเรื่อยๆ
ทางขา มีบ่ หมอแวะที่ดึงอยู่ที่หัวอยู่ตัว
จังไหนนะครับขออนุญาตหยอดเข่าหนูก่อนนะครับเดี๋ยว จังไหนก็ไปรับชมตอนที่เฮาหา หรือว่าเฮาลงมาไต่นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับก็สิว่างกองเข่าหนูเป็นระยะระยะไปเพื่อ ได้หวังผลได้มากที่สุดนะครับเนาะ นี่นะครับก็ มากับเราเซียนเพื่อนนะครับ ไปครับผม ไป รับชมตอนที่ เฮามา ยิงกันได้เลยครับผมไป ครับผมไปยามบวกกับสันตอกนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผมไปยามบ่วงกันเอาสิยามบ่วงกันยามกลางคืนเนาะ เป็นจังไดล่ะ วัตถุดิบเฮามื้อนี้ แล้วก็ อากาศเงียบๆด้วยนี่ก็สิพาสันตอกต่อเลยครับผม กับเซียนกัด
งานใส่บ่วงไว้หั่น
หนู ติดบ่วงเอ้าพี่น้องข้าแต่สันหนูติดบ่วง โอ้ นี่นะครับผม เอาแล้วพี่น้องครับผม ใจแข็งขาอย่างนี้ นี่ครับผมหนูติดบ่วงก็ว่าอยู่คือแขกๆอยู่มองนี้
บ่ตีงเนาะ
บ่ได้ยินแขกๆอยู่เมื่อกี้ เอาแล้วครับผมหนึ่งแต้ม
เอา
หากินมันๆครับผม นี่ละ อีสานออกหากินออกหาวัตถุดิบ ชั้นดีของคนอีสานบ้านเฮาในยามเกี่ยวข้าว
มันเป็นจังซี่ตัว มันหันสั้นตัว <laughs> ผมใส่บ่วงไว้นี้ ผมยางว่าจะไปเปิดเบิ่งบ่วงมันก็บ่แล่นกลับมันก็ถือบ่วงพอดีนี่ บ่มีห้อยดินเด้กับบ่วงนี่
เนี่ยมันเงียบกริบเลยครับยืนสั่นตอกตั้งดนนะครับสั่นตอกมองที่หนูถูกนี่แหละ
ก็ยังมันแขกๆมานั้นหาบ่เห็น เอ้า
ผมหนึ่งตัวครับผม
แต้มครับ
ไปครับผมไปรับชมบรรยากาศ
มือกล้องถือบัดนี้
ต่อไปเรื่อยๆครับผม
เดี๋ยวใส่ไปคือเก่า บัดสิมาน
<laughs> บ่สิมาเนี่ย
<laughs> ดื้อมันถืออยู่แล้ววะ
มันถืออยู่แล้วมั้ง
มันบ่ตีงเนาะ
หนูยามเน้นบ่ติง ไปครับผมไปรับชมบรรยากาศต่อไป เรื่อยๆนะครับกระสั้นตอกและกระยามบ่วงมันก็จะเป็น
ต่อมา
แถวนี้แหละครับ ไปครับผม
เดี๋ยวเป็น
มันบ่ได้ขามข้องกันว่าหนู ฟังไผฟังมัน ไปครับผมอันนี้นะครับผมยามบ่วง ฟังยามบ่วงให้ตัวหนึ่งครับผม นี่กำลังสุดท้ายแล้ว เนาะ
นี่ต้องตาม
นี่ของ <laughs> นี่ของน้องตามครับผม
ทายเบิ่ง
เดี๋ยวกลับไป รุ่นไม้อ้อยเข่าเขาเนาะ พี่น้องให้มันได้
เดียว
นี่ก็คือนะครับเนาะ ไปครับผม ไปรุ่นไม้อ้อยเข่าเขา เอาละครับผมตัวแรกของเฮาเชฟเดย์กำลังถอนขนเนาะ เดี๋ยวให้เซียนกัดลงไปเบิงกองเข่า
ตัวเดียวเขาเฮ็ดกินเลย
ว่า ไปครับผม
หาแต่แหงมัน
นี่นะครับนั่งกลางกองไฟลกขนหนูไปเรื่อยๆครับ มาครับผม รอบนี้ เซียนกัดได้มาอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นตัวที่สองอู้ตัวนี้ใหญ่ เนี่ยทำกันได้ครับผม
หนูกองเขาได้พี่น้อง
นี่ครับผมหนูกองเข่า
ถือตอก ถือตอกไว้สิ
ไปยิงเอามาเมื่อกี้เนาะครับเนาะ นี่ครับตัวที่สองของเฮา นี่นะครับอีสานออกหากินของเฮาหมานอยู่ครับสองตัวนี่ก็
บ่ได้เฮ็ดเพิ่ม
ไปเฮ็ดเพิ่มครับผม นี่นะครับจะได้กินข้าวกัน เจียนกัดไปยิงมาเมื่อกี้
เรื่อยๆแล้วกองเขา
ของเขานะครับเนาะมันก็จังสีนะครับเรื่อยๆเมื่อกี้ก็ติดบ่วงนี่ก็
เอาส่งหมอครับ
ส่งว่าให้เชฟเล่ครับ เชฟเล่ก็จะได้ ลกขน นะครับเนาะ
บ่น่ามาเป็นเชฟเลย
<laughs> นี่นะครับหนูกองเขามันก็ใส่เวลาในจักน้อยหนึงเนาะ นี่ครับ ขนตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองของเรา ไปครับผมล่อขวบทิตานี่ เอาซ้ำนี่ละพออยู่พอกินแล้วนะครับเนาะเหมือนเดิม แล้วเข้ากับว่าเห็ดกับข้าวกิน ขัวกินแบบง่ายๆคือเอาครับผม กับข้าว แล้วก็เขาก็ล่อเชฟ เปิดโลกคน <laughs> ใส่หัว
น่าจะเบิดอีกอยู่ประมาณ น้ำตาลสดอีกประมาณ 2-3 ขวด
น้ำตาลสดเนี่ยอาจจะเบิดอีกจักขวด โตๆครับผมไปครับผมจังได้ก็ มวนๆน้ำกันแล้วก็ไปเบิ่งตอนที่เฮาขัวแล้วก็กินข้าวกันนะครับเนาะ
จังไปเบิ่งตอนปรุงครับ
แก่ข้าว
ข้าวขนหนูดิ
โอ้ยพี่น้อง หนูมันบ่ได้เป็นปัจจัยสำคัญครับในความสุข ของเฮาคือการออกมานั่งกินข้าวร่วมกัน หาของกินคือจังแบบ
กินข้าวห่วมผ้า
กินข้าวห่วมผ้าอยู่กันแบบบ้านๆครับก็ยังบ่ทันได้ถิ่มแบบวัฒนธรรมเดิมๆนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวก็เซียนกัดเพิ่นกำลังลงไปเบิ่งหนูอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอเซียนกัดเพิ่นนะครับเห็นแต่ไฟเมี่ยงๆ มาครับผมเริ่มครัวกันเชฟเดย์ก็ตำเครื่องได้งามแห้งครับมื้อนี้ เครื่องแกงของเราเครื่องครัว
ใส่ประมาณ ครึ่งช้อนใหญ่
<laughs> เอาแบบจัดๆได้เนาะ
ติดเข้าไป
น้ำล้างโคกพร้อม
โอ้ยบ่ได้น้ำ
มาครับผมมื้อนี้ฝีมือเชฟเล่ครับ นี่นะครับ มีทั้งเซียนแล้วก็มีทั้งเชฟ
พักไปน้ำ
บ่จะเฝ้า จะเฝ้าใส่
นี่ครับ หนูเห่าเนาะ โอ้ได้จานเบิ่งใหญ่นึงครับพี่น้องเบิ่งที่ไหนครับผม
นี่ไหม
บ่น้อยเลย
โอ้ยมันบ่น้อยเด้นี่หนูสองตัวนี่ครับ นี่แหละเอาพ่ออยู่พ่อกินพ่อได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมแล้วก็เอาบรรยากาศ ที่มีความสุขแบบอีสานอีสานบ้านเฮามาฝากกันครับ นี่แหละครับผมกับเชเล่อ่ะส่งมอบต่อ นี่แหละครับผม เป็นทั้งพิธีกรแล้วก็
เอาไฟออก
ลูกมือเนาะครับเนาะมื้อนี้
เพื่อน
น้อยน้อย
ใส่หนูลงไปครับผม หนูตัวใหญ่เครื่องหม้อพุ่นครับ
สูตรผมสิบ่คนนะครับ เดี๋ยวให้น้ำมันออกก่อนจะคนโอ้ย ควันเข้าตา
ตอนนี้ไฟแห้งนะครับเดี๋ยวเอาไฟออกแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ
บ่แห้งบ่แห้งโอ้ย ตาย
นี่ครับ
ถ้าบ่เข้าตาเข้า น้ำมันหนูมันออกใช่ไหม
วันอาทิตย์นี้กลับบ้าน
โอ้ย
ไปกินน้ำกันมองเดียวได้
ว่าเที่ยงบ่าย
จัง
ใส่น้ำกดโคกลงไปครับผม
อยู่บ้าน แต่อยู่ห้อง
ก็ต้องได้ปรุงหยังเลยขัวซะก่อน
วันอาทิตย์จันทร์วัน เดี๋ยวสิ เดี๋ยวได้สิไปบ้านถาครับเมียนครับ
ตามขาคือแน่นอน
นี่ก็ได้
พี่น้อง หนูสองตัวเครื่องหม้อยังบ่ทันได้ใส่ผักเลยนี่
หมอที่สิหน่อย
เมื่อเสียงหยอด
นี่นะครับ ระดับเชฟเด้
บ่ไหมก็บ่สุก
<laughs>
เป็นจะความเนาะ
บ่เอาห้าแล้วครับเพราะว่ามันเหลือสองตัวสุดท้ายแล้ว <laughs> มาครับผมบัดนี้ก็ทิ้งไว้ให้หนูมันสุกเนาะพอหนูสุกเดี๋ยวเราจังมาปรุงแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับผม
หน่อย
นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือผงนัวน้ำปลาสองอย่างพ่อครับผมระดับเชฟเดย์บอก เตรียมมาให้เพื่อนซ้ำนี่
อะไร
นี่ครับผม ใส่น้ำปลาเข้าไปครับ
พ่อ ชูรส
ชูรสนะครับ
ใส่เดียวพ่อ
หรือว่าผงนัว ใส่จังหน่อยหนึ่ง
พูน
พูนนี่ครับผมใส่จังหน่อยหนึ่งเนอะ จะใส่หลาย
จวด
คักขนาดครับบันเทิงยี่ดีครับมื้อนี้ นี่ก็พักเข้า จังไรก็เดี๋ยวค่อยเอาใส่ตอนที่ หนูมันสุกนะครับเนาะ
เอา เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำใส่อีก
เตรียมน้ำนะครับผม ใส่น้ำไปนี่นะครับซ้ำแก้วนี่เนาะครับเนาะ
ลึกเข้าไปเลย
ใส่ลงไปครับผม นี่พ่อครับผม เพื่อเฮาจะได้เฮ็ดให้ผักมันสุกนำ
เดือดจักหน่อยพักลง
เอาครับผมตอนนี้เฮาก็ได้ใส่ใบสะเดาไปประมาณ5ใบเนาะขมออกขมนิดๆเนาะครับไปแก่มันแล้วก็ บักขามเปียกครับผม ซ้ำนี่โปนึงพอออกเปรี้ยวนิดๆเนาะ
มะขามสมนะครับ
นี่เดี๋ยวบักขาม
ครับใส่นี่บ่
บักขามสมครับผมใส่นิดๆเนาะ นี่บักขามเฮา
นี่เหรอ นี่
ใส่ไปจักน้อยนึงเนาะครับ นี่แหละครับผม บ่ให้มัน
ตัดกัน
มันตัดกันนิดหน่อยเนาะครับเนาะ
แล้วทุกคนมากครับสูต
เดี๋ยวทุกคนมัก
รบ่ตายตัว
บางคนก็บ่มักขมบางคนก็บ่มักเปรี้ยว แต่ขวแถวนี้มันอาจจะหาลองวิธีใหม่ๆไปเรื่อยๆ เอาวิธีเก่าๆหลายมันก็จำเจ
คัน ผักดังขมนะครับ
ขั้นแมนอีดีถือกันอีดีกับผักดังขมครับผมที่ตามให้หน้าหรือว่าตามสวนที่เฮาเฮ็ดนะครับ
มันบ่ค่อยมีผักดังขมผักดังส้ม ผักใส่ตัน เขาเอื่นหยังว่าภาษาไทย
ใบไสตันหรือว่าเครือไสตันนะครับแต่ว่าเป็นใบนะครับมันเป็นเครือ
เอาใบ
ใบอ่อนๆหยอดอ่อนๆมาครับผมเครือไสตันนะครับแซ่บเพื่อนครับผม
เอาซิมึงเรียกน้อยเนาะ บ่รับมาได้หรอ
เป็นยังไง สุดยอด
รายการอยู่ อ่ะไปไป
ผมขอลองชิมเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ตำเครื่องได้เนียนแห้งครับได้โคกหินมา อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งแบบ เนียนๆในจักบาท โอ้
เอ้ย
สุดยอดครับ แซ่บ
มันสุกหรือบ่เอาผักใส่บ่เฮา
ตอนนี้ก็สุกแล้วครับผมชิมเลยแล้วผักเข้าโอ้ หนึ่งถ้วยครับนี่ละ
ปรุงเดี๋ยวจังเอาผักใส่นะครับ เออ บ่หลายได้นี่ซ้ำนี่
เดี๋ยวมันก็ยุบครับผมเต็มหม้อ กินกันแค่4คนนึกว่ามันเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้าน แล้วก็ผมเบิ่งตอนที่สุกแล้วก็ไปหา จัดปลาเข่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเนาะครับเนาะมันก็มีซ้ำนี่แหละครับการเฮ็ดอาหารของเฮามื้อนี้
ดูไฟจักหน่อย
เดี๋ยวจากนี้เฮาก็ไปนั่งรวมวงกินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับเนาะไปครับผม
ใส่
มาครับผม
ไป
ตอนนี้ก็แล้ว
ใส่ใส่บริเวณไปตัวละตกนี่เอาที่ละตากที่ละหัวหน้า
อย่าว่างลงสาดเด้อ นี่ อ่ะ เส้นกัดตักนะครับผมนี่ครับผมโอ้เต็มหม้อปลอครับ
ยัง
นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาว่าสิแต่สิบ่ได้กินเนาะประเทศเดียวก็ได้บักหลายหนึงครับ
เอาถาดมายังก่อน
นี่ครับผม
เอาถ้วยเดียวกันเลยเนาะ
มา
มันสิบ่ฮ้อนบ่
เอาลงถาดบ่เอาลงถาดก็ได้มั้ยสินะตักลงถาดกินน้ำกัน
โอ้
โอ้ย งามแห้งครับนี่ครับทีมงานเฮา
เอาซ้ำนี้ก่อน
นี่แหละมันหล่นเอาซ้ำนี้ก่อนก็ได้
เอาข้างวิ่งเนาะ
เอาข้างไว้ซะก่อนตัวนั้นโอ้หลายดีครับตอนแรกว่า <laughs> สิได้น้อยๆ เบิ่งพี่น้อง มาครับมากินข้าวน้ำกันนี่ จิบข้าวมาเนาะ นี่ครับผมมารวมวงกันมา
เอ้ย บ่มีแต่แจ่วเนาะ
พี่น้องครับผมมากินข้าวน้ำกัน แซ่บๆครับผมกับขัวหนู ผักเขาก็หลากหลายคือเก่า เขา
ใช่ละผักหลากหลาย
นี่แหละครับอยู่ในนี่แหละ
นี่ครับผักสดอยู่สิ
มาครับผม
เป็นไง ฮ้อน
มาคำแรกของเรา
เป็นได้ฮ้อน
ขอแบบโจโจ โอ้ย
จบ
คือพากันเป่าพูด <laughs> ตั้งนี้ดาดปากไปแล้วครับ
จบเลยจบเลย
มาโอ้คันนี้คือได้ซ่อนใหญ่แท้เนาะ โอ้ตับเด่นตับก่อนนะเด้ออย่าว่ากันนะครับ
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆจบเลยเรื่อย
โอ้หอยอื่นว่ะ
ตับฮ้อนๆครับผมแต่ว่าก็ขอเป่าก่อน
เรียบร้อยคือกัน
เขาครับผม เขาปั่นยังไงห้อง
เบะ เอาเขากระติบนี่มอบให้เพิ่นผู้เดียว
มาครับพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ4 ทุ่มแล้วครับ กินข้าวเลิกกันครับผม
มือขอแรงตัว
ร่วมด้วยกันไปเลยครับต้องข้าวแรงข้าวเลิก
โอ้ยใส่มือแต่ยังอยู่ขออนุญาตได้หลายแล้ว คือเขากาเด็กกันมาเขาเด้
นี่แหละครับคือบรรยากาศบ้านเฮา กินข้าวห่วมผ้าครับผม มันก็แซ่บมันสิแหละครับ หนู ก็นึกว่ามันจะบ่ได้ เลยมองง่ายหนึ่งครับ นี่ครับผม
เอา
ข้าวข้าวไม่ไง จังไหนก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเนาะ นี่ครับกับขวาหนูเฮา เขาง่ายๆพ่อเขา ไปครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกัน จังไหนกับ นี่นะครับผม
กินได้เบิดลูก
ลำล่า แต่กับวงเขาคือเราครับผมอีสานออกหากินของเฮาเขายังเต็มปาก ของเฮามื้อนี้นะครับ จังไหนกลับไปกินข้าวน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆครับผมมื้อนี้ครับ เช่นกันเชฟเดย์น้องเอคือเราครับผมไปครับผม ไปกินข้าวกัน ครับผมพี่น้อง มื้อนี้คักหลายครับ กินกันแซ่บๆกับ หมู่เดิมๆนะครับ มื้อนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับบ่บอกหลายยายห่าง สำหรับมื้อนี้นะครับ ขวหนูเบิดคือเก่าครับผม สีหลายสีหน่อยตัก2เทื่อ3เทื่อกับเบิดคือเก่าครับผม จังไหนก็ขอบคุณท่านที่เขามารับชมนะครับของช่องอีสานออกหากินของเฮานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ จะขอแยกย้ายกลับบ้านไปนอนก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ฝากช่องอีสานออกหากินของเฮากันด้วยนะครับเป็นช่องน้อยๆที่อยาก สื่อสารหรือว่าบันทึกไว้นะครับสำหรับการหาอยู่หากินของอีสานออกหากินของเฮานะครับเป็นแบบฉบับอีสานอีสานนะครับอยากดำรงไว้นะครับเพื่ออีก10 ปี20 ปีข้างหน้าเฮาจะบ่ได้เฮ็ดแบบนี้แล้วมันก็จะแก่เฒ่าขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากแนวทางการหาอยู่หากินของอีสานบ้านเฮานะครับไว้เพียงซ้ำนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมอีสานออกหากินขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ